สวัสดีค่ะ พามาเที่ยวร้านกาแฟกันอีกแล้วจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้นิชาสตอรี่อยู่ที่ร้าน Beverly อยู่แถวแถวซอยอ่าไร่องุ่นซิลเวอร์เลคนะคะ มาหาของหวาน เติมความหวานกันหน่อยจ้า รู้สึกว่าไม่ค่อยจะสดชื่นนะ พอได้น้ำตาลขึ้นไปเราก็จะสดชื่นขึ้นมาเล็กน้อย ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศร้านกาแฟสวยๆกันอีกสักร้านหนึ่ง อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้าร้านนะคะ เขาจะมีโต๊ะข้างในมีแอร์ ข้างนอกก็จะเป็น open air แบบนี้นะคะ มีต้นไม้สวยงาม ตกแต่งสวยงามนะคะ โต๊ะด้านนอกนี่ถ้าเป็นตอนเย็นๆก็จะชิลมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็ร้อนนิดนึง เราก็ไปอาศัยแอร์ข้างในนะ แต่ตอนนี้ไม่มีลูกค้าเลยจ้ะ เราจะเหมาร้านจ้ะวันนี้ เราจับจองแต่เพียงผู้เดียวแล้วเราก็เดินถ่ายอย่างสบายใจจ้า ที่นี่เขาก็ตกแต่งค่อนข้างจะสวยอยู่นะคะเพื่อนๆ มีโต๊ะมากกว่าสิบโต๊ะให้บริการแล้วก็ร้านอยู่ติดถนนมีที่จอดรถด้านข้างจอดได้เป็นสิบสิบคันเลยค่ะ วันนี้ก็จะมาหาชาเขียวคู่ใจแล้วก็เค้กกินสักหน่อยจ้า ดูต้นไม้เขาสิ ร่มรื่นดีอยู่นะ มีต้นไม้เหมือนบ้านเราด้วย ดูสิถ้าเกิดว่ามาแบบว่าหลายคนก็รองรับได้อยู่นะคะ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้จ้า สวยแปลกตาดีใบเป็นเส้นๆเล็กๆนะ อ๋อมีโต๊ะแบบโต๊ะอย่างนี้ด้วยนะคะ โต๊ะห้อยขาเนาะนั่งสูงๆแบบนี้แล้วก็จิบกาแฟชมวิวนะ มีต้นส้มลูกเล็กๆ คุณนายตื่นสายก็มีอ่ะดูน้องตุ๊กตาน่ารักไปอีกแบบนึงจ้ะ วนๆนะคะ ร้านเขาก็จะเป็นแนวยาวออกมาแบบนี้นะคะ อุ้ยมุมถ่ายรูปมุมนั่งเล่น สวยงามแปลกตา แต่งแต้มด้วยสีบนผนังที่ค่อนข้างจัดจ้านทีเดียวค่ะเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะ วนกลับไปทางเดิมจ้ะ ขอตัวไปหาชาเขียวคู่ใจกับเค้กอร่อยๆสักหน่อยนะคะ ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ